สวัสดีค่ะ วันนี้ของดการลงคลิปลิเก1วันนะคะ ให้ดูการจัดงานเกษียณนะคะ ที่โรงเรียนมีนบุรีค่ะ นะคะ ให้คุณครูท่านที่เกษียณนะลอดซุ้มไม้เดียวกันนะคะ เป็นปีแรกที่โรงเรียนเราจัดแบบนี้นะคะ มีคุณครูเกษียณด้วยกันทั้งหมด 6 ท่าน นะคะ จริงๆแล้วต้องเกษียณทั้งหมด 8 เนื่องจากอีกคนหนึ่ง early ไป1ท่าน แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือไปเกษียณปีหน้า ซึ่งเป็น 08 ทั้งนั้นนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับ คุณครูที่เกษียณหรือว่าข้าราชการที่เกษียณ ปี 08 กันทุกๆคนนะคะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะคะ เมื่อกลับไปอยู่บ้านนะคะ เที่ยวพักผ่อนอยู่กับลูกกับหลานนะคะ หลังวัยเกษียณค่ะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ
งามแจ่มใส แต่ว่าใคร รักเราเปรียบเปรยเธอไว้ว่าเป็นเรือนเจ้า ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งผิดว่าผิดทาง มี ใคร ไหนบ้างในนั้นแนวทาง อย่างครู ภูมิใจในพระมาตั้งแต่ปางไทยเรายกให้ท่าน ตั้งใจ กราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู ลูกและไทยรักพ่อทางคุณครู ขอกุศลผลบุญคำช่วย มีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร
ทั้งหมด เลิกแถว ค่ะในขณะนี้นะคะท่าน ผู้ที่จะเกษียณอายุราชการในปีการศึกษา 2568 นะคะได้อยู่บนเวทีนะคะทั้ง 6 ท่านแล้วนะคะครูตาค่ะ
นะครับ
ซึ่งมีนักเรียนตัวน้อยนะคะ เดินจูงมือคู่กับคุณครูผู้เกษียณของเรานะคะ
วันนี้คุณครูผู้เกษียณของเรานะครับมาด้วยชุดปกติขาว สมกับเป็นคนของพระราชา